มาพร้อมหน้าพร้อมตากันเมื่อนี้ ได้เวลาชม
จีหอย
ตะเวนคอย ยังก่อน
ไม่ใช่เอาใหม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 ่อีกทีอีกทีอีกทีนึง อีกทีอีกที เริ่มเบลอแล้ว โอ้เดเพื่อนเอ่ย
ข้าพวกกันกระสืองานบอกนะ เอาไว้นะคะ โอเด้เพื่อนเอ่ยคือดังเคยจังหวะละซาซาจักว่าได้เวลาว่างๆมาเล่นห่วมกันบรรยากาศอยู่หน้าหลายคนมาพร้อมแรงละลมเย็นเย็นพัดผ่านเราแดงแรงผิวบางห้องแรงผิวทงนาลอยอำนาแค่น้ำแค่น้องก็มีขอเกี่ยวแค่มาหา หอยปากพวงนั่นละโตงามมันเป็นโตมาก็พังให้นามันเป็นโตมาก็พังให้นา จับขึ้นมาใส่กระตาเต็มหามาซอยกันปลาปลาจีหอยอันนี้แล้วก็ยาแท้ ของใครอย่างนี้มันแสบอีนี้หอยเชื่อแก้วเรา ตะเวนคลอยบ่ายตาเป็นลาดอกสอนลางงสอนแอวลำเพลงดอกสอนละสาวหน่อยนั่งรำมาทำนาทีจีหอยแล้วทางน้อยฟังเรียนมาซึ่งที่เทียมีหอยจีหอนหอนงามดอกงามเชีย ฟังเสียงเสียงเพลงมา บัวแทนาเฮฮาสุขสันต์หอยปากพวงแก้มเหนียวคอกะลา ของมันซอยซอยหอยจีมันแสบของมันซอยซอยหอยจี เล่นโซราคนนี้เอามาจากหน่อยตะเวนคำมาเฮาเฮาบ่ถอยเลิกราเมื่อ โอกาสนี้จะมา แก้วตาน้องคนนี้จีหอย ตะเวนคอยบ่ายฟ้าเป็นลายดอกสอนลำวอนดอกแก้วลองเคยแพ้ดอกไฟสาวหน่อยนางรำพันนาเพจีหอยและพันน้องไม่มายิ่งวิ่งมาเสียที่ที่หลายพันเทฮอนฮอนมาก่อนนักเรียนฟังสำเนียงเสียงเพลงมานา บัวแค่นาเฮฮาสุดสัน หอยกาบพวงแก้มเราเข้ากัน มันแสบท้องเย็นซอยซอยหอยจีมันแสบทักวันซอยซอยหอยจี ขอบคุณค่ะ เรื่องสุราวันเมื่อมาจากไกล ตะเวนเธอมันคอยเฮาก็ถอยเลิกราเมื่อหน้ามีโอกาสดีจะมา แก้วตาน้องคนนี้จี้หอย จี้หอยจี้หอย
ส่งท้ายเพลงนี้ แม่ห้างส่งเสียงเลยนะ เอาไว้เป็นสาวสองหน้าตาท่าทางเท่แถมมีเสน่ห์เป็นกองบอกเดิมไม่เคยต้องน้องปล่อยน้องไปได้ไงกันเจ้าของคนเดิม น้องไปได้ไงกันอยากใจนะจ๊ะใจบอกไว้ไม่พูดบอกไปคือไปก็แล้วให้ไงกันนางไปนางก็พูดทำได้เองแม่ห้างมหาเสน่ห์ยิ่งกว่าสาวๆนักเรียนมอแม่ห้างอย่างเจ้ายิ่งกว่าสาวๆนักเรียนมอ โอ้ยน้องไอ้ก็จอจันสาวไม่ห่างผมยาวทำแทงเอวเพลงแฟนตามตามธรรมดาและคนมันแล้วนะเออเรื่องแก้วเรื่องความก็พอว่าเป็นปัญหาเอาง่ายห่างใจไว้ก็พอฟังให้น้องเลยไอ้หวังซ้ำแม่ห่างคนไกล สบายใจไม่ได้เกรงใจไอ้ผู้ถูกว่าว่าสูงสีไม่สมพอถูกกับผู้ใดน้องเรื่องจะถึงเป็นแม่ห้างก็พอได้ห่างก็พอประสบการณ์เกิดมาพอดีน้องก็เลยนิยมนิยมนิยมที่แสนนิยมอยากอยากอยากลองอยากลองดูสะสมแม่ห้างสาวตาคมเป็นการเวลาสลับเวลาถึงมีหน้าที่ฐานะก็เป็นปัญหาให้ได้เลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหา ขับรู้โอสาแม่ห้างงามไม่ได้มีดีมีดีประสบการณ์หน้าที่ที่สุดคือต้องการว่าเอาที่ถึงจ้า จ้า จ้าจ้าจ้าถึงจ้า จ้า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 โดนใหญ่มาหลายคนธรรมดาสร้างมันบ่พังจากสร้างมันบ่พังจังก็พอได้ดมเพียงเรื่องชีวิต รักแม่ห้าง อยากได้อยากเห็นอยากลองอยากลองเป็นผู้สะสมแม่ห้างสาวต่างคมเป็นหนึ่งในล้านเสนอแก้วตาที่นี่ละที่ผ่านมาบ่มีปัญหาใดๆปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาอย่างเลย หากเอโอสาวแม่ห้างยามีดาอีลีอีลีเดือส่งประกาศงานปีก็สิ่งที่ประกาศว่าโอเคจ้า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 โดนแบ่งมาหลายคนมาต่างสามอันบ่ผ่านแต่สามอันบ่ห่างจังก็คอยลองดูอย่างทุกชีวิต ตัดแม่ห้าง เสล
เสียงปรบมือดังๆหน่อยค่ะ โอ้วันนี้สุดยอดมากๆเลยนะคะพี่ๆด้านหน้าเวทีทุกท่าน ลองไปลองมาสหอดเวลาเบอร์อันนี้เกินนะคะเนี่ย
ออกเกินโอ้โห
วันนี้แถมให้พี่ๆด้วยนะคะผมเอาวันนี้ต้องขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะท่านนายกกิตินะคะผู้ช่วย ท่านนายกเทศมนตรีเมืองหล่มสักนะคะสสจาก จักรรัตน์นะคะผู้โอ้ซอยหนูแม่
สสจักรรัตน์
สส
จักรรัตน์
จักรรัตน์
ใช่ครับ
ผู้ช่วยและสสโอเล่คุณแม่ทิตินันผู้ช่วยด้วยก็แล้วกันนะคะอาจจะอ่านตกแน่ด้วยค่ะคุณอันคุณโตคุณแม่ค่ะ ลูกตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่เอาวันนี้ต้อง
มัน
ต้องขอขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านด้วยอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้กระต่ายขออนุญาตถ่ายรูปเซลฟี่กับพี่ๆด้านหน้าเวทีทุกท่านก่อนก็แล้วกันนะคะ
เออ ลูกลูกก่อนจะเพิ่งไปไหน
วันนี้ใครโสดมาหน้ามาหน้าเวทีเลยนะคะเดี๋ยวหนูจะประกาศให้ว่าเพชรบูรณ์โสดมากเลย
เออ
ใครโสดชูมือขึ้นสูงสูงโสดแค่ไหนชูแค่นั้นนะคะ เดี๋ยวกระต่ายนับหนึ่งถึงสามให้ทุกคนชูมือขึ้นสูงสูงพร้อมกันเด้อจ้าเด้อ โสดแค่ไหนชูให้สูงนะคะ อ่าหนึ่งสองสามเฮ้ ตัว L ด้วยนะคะพี่ขอตัว L หน่อยนะคะอ่ะหนึ่งสองสามเฮ้ ขอบคุณค่ะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยกันแล้วกันนะคะ ปีหน้าว่าเราจะได้มาอีกนะคะ
ปีหน้าปีนี้ก็มาอีก
เอากลับมาดีดี
มาเที่ยวเที่ยวอีกพรุ่งนี้
เออ อ่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่ๆด้านหน้าเวทีทุกท่านด้วย ขอขอบพระคุณพี่ๆทีมงานทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะคะ วันนี้กระต่ายพรรณนิภาพร้อมกระต่ายแบนด์ขอตัวลาไปก่อนพวกเราขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ โอกาสหน้าไว้เจอกันใหม่ก็แล้วกันนะคะ
อ้าวสวดสวดนะครับให้กับทีมงานของกระต่ายพรรณนิภานะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับผม อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวขออนุญาตพ่อพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังก่อนหน่อยหนึ่ง